ตราตงพระอุปชาที่38คับ2566วันที่31สิงหาคมพุทธศักราช2566อาศัยอำน,นาจตามความในข้อสิแห่งกฎมหาเทรสภาคมฉบับที่17พศ2536ว่าในการแต่งตั้งขอนถอนพระอุปชา ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศ2505แก้ไขเพิม่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่2พศ2535จึงแต่งตั้งให้พระเทพปภรัตเมธีประสิทธิ์ฉายาพมรังศีอายุ63พรรษา41วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก ปริญญาตรม5ประโยคปรทธศาบัณฑิญทาเอกปริญญาบัณฑิวัดพญาวงสาวาทแหว้นัธยยาเขตตุนบุรีกรุงเทพมหานครปัจจุบันมีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็นผู้ช่วยเจ้าว่าวัดยุธวงสาวาทและรองเจ้าคณะภาค5 ตงตำแหน่งพระอุปชาในเขตที่ตนปกครองมีหน้าที่เป็นประธานและรับผิดชอบในการให้บรรพชาอุปสมบทและมีหน้าที่รับผิดชอบตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่17พศ2536ว่าโดยการแต่งตั้งขอถอนพระอุปชาขอจงเจริญด้วยจตุจรกิศรครชัยคืออายุวันลนะ สุขาพระดำรงมั่นเป็นหลักในพร,ระบวรพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทินสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆอรินายกขอจเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านการจัดงาน อายุวัฒนะมงคลปรารพวันเกิดของท่านเจ้าคุณพระเทพปราเมธีรองอธิการบดีฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยรอ,องจ้าคณภาค15ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปยรวงสาววาด รักษาการเจ้าวาดว,ดวัดมหาจุราลงกรณราชวิทยุในวันนี้มีคติธรรมที่ท่านเจ้าคุณพระเทพปรเมธีได้ปรารถนาจะให้ปรารคในมหาสมาคมนี้ โดยเฉพาะกับทุกท่านที่มีความปรารถนาดีมาร่วมแสดงมุทิตาในโอกาสที่ท่านได้รับรปะชาแต่งตั้งเป็นพระอุปชาประเภทวิสามันและในโอกาสที่ท่านเจริญอายุมาจนถึงปีนี้ เมื่อเราไปร่วมงานวันเกิดใครก็หวังจะให้เขามีความสุขชาวบ้านเขาก็บอกว่าแฮปปี้เบิร์ดเดย์แฮปปี้ความสุขเนี่ยเกิดจากอะไรสำหรับชาวบ้านพระก็ไม่รู้สำหรับพระก็จะเล่าให้ชาวบ้านฟังว่าจะมีความสุขในวันเกิด มาจากองค์ประกอบสองประการประการแรกมาจากภายในของเจ้าของวันเกิดซึ่งเราก็ได้แบบอย่างในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าแผ่นดินในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระสังฆราชหรือสมเด็จพระราชาคณะจะ ถวายพระธรรมเทศนาพระธรรมเทศนานั้นเรียกว่ามงคลวิเศ,ศษสกถาโดยอ้างทศพิษราชธรรมนำมาพันานาว่าธรรมะสิบประการนี้ในรอบปีที่ผ่านมา มหาโบพิษได้ปฏิบัติอะไรบ้างครบถ้วนสมบูรณ์อย่างไรแล้วก็จะสรุปว่าอิเจเต,เต,เตกุสเลธรรมเมทิเตปัสสาหิอัตตนิขอพระองค์ได้โปรดพิจารณาว่าธรรมะเหล่านั้นมีอยู่ในพระองค์อย่างไรบ้าง ตโตเตชายเตปีติโสมนัสสัจนจันบปะกังเมื่อพิจารณาเห็นว่ามีแล้วก็จะเกิดปีติและโสมนัสมิใช่น้อยนึกถึงความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ประโยชน์สุขที่เกิดจากการดำรงชีวิต ที่ผ่านมาแล้วเกิดปีติสมนัสข้อนี้ท่านเรียกว่าความสุขที่มีโยนิโสมนสิการเป็นมูลเป็นพื้นฐานเมื่อท่านเจ้าคุณพระเทพปรมินิทีลำลึกนึกถึงว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมาได้ปฏิบัติหน้าที่ในด้านการปกครองการบริหารมหาวิทยาลัย การปกครองคณะสงฆ์บริหารวัดมหาจุฬาลงกรณราชวทิศได้สร้างคุณประโยชน์อะไรบ้างในด้านการปกครองในด้านการศึกษาที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ในฐานะรองประธานศูนย์พระปริยเทศแห่งคณะสงฆ์ได้ออกไป ทำหน้าที่ในฐานะรองเจ้าคณะภาคในด้านการศึกษาน้ำลึกนึกถึงสิ่งที่ได้ทํานี้แล้วเกิดปีติโสมนัสในแรกการเผยแผ่วันนี้ก็ออกงานผลงานวิจัยของท่านวิชาการมาเล่มหนึ่งเห็นชื่อปกว่าวูก้านะโยมอยากรู้ก็ไปอ่านดูมันคืออะไร พระธันสมัยนะโลกที่ผันแปรเปลี่ยนแปลงนอกจากเทศนาสั่งสอนในสาธั่งสารณูปการที่ท่านพัฒนาวัดก่อสร้างสิ่งต่างๆมากมายซึ่งคนคนเดียวทํ่าไม่ได้ร่แต่ท่านทําสําเร็จ โดยความร่วมมือของหมู่คณะของสหายเนี่ยของญาติโยมที่อุปถรัรมภ์พอมีโยนิโสมนิการลำลึกถึงก็จะเกิดปราโมทภูมิใจปราโมททำให้เกิดปีติอิ่มใจปีติทำให้เกิดปัสสัทธิสงบ ปสัทธิ i ทำให้เกิดความสุขกว่าจะมีความสุขในวันเกิดเนี่ยมันต้องคิดหลายขั้นนะโยตั้งแต่โยนิโสมนสิการถ้าไปคิดแบบอยโยนิโสมนสิการคิดไม่ถูกว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นไม่มางานคนนี้ไม่มางานเลยไม่แฮปปี้เหมือนเหมือนโยบ,บางคนไปทำบุญทอดกระถินแทนที่จะโยนิโสมนสิการ แล้วเกิดปีติปัสสธิอย่างที่ว่าเป็นนึกนีะทำไมเขาไม่ประกาศชื่อราวุสาบริจาคทําไมเขาไม่ให้นั่งหน้าอีกนะไม่มีความสุขเลยความสุขมันอยู่ที่รู้จักคิดคิดดีก็มีความสุขในวันเกิดแล้วก็สุขทั้งวันและสุขทั้งปีด้วยปัสสธิเราจนตั้งแต่โยนิโสมนทิการเข้าใจคิด และมันมีเรื่องดีๆให้คิดมากมายเป็นความสุขเป็นความสำเร็จเกิดปราโมดปลื้มใจปีติอิ่มใจปัสสัทธิสงบใจแล้วก็เป็นสุขความสุขนี่มาจากภายในใจของท่านเองอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เกิดความสุขเนี่ยคือกัลยาณมิตร ไกรมิตรเพิ่มความสุขเป็นหลายเท่าลดความเศร้าเหลือครึ่งเดียวจัดงานวันเกิดมีญาติโยมมีพระสงฆ์ที่เป็นไกรมิตรมาชยันโตกันมากมายเพิ่มความสุขให้แก่ท่านเป็นหลายเท่ามีเจ้าวาดวัดประยูนมาพูดให้ด้วยไม่งั้นไม่สุขนะอ่าเพราะ <c oughs> ฉะนั้นมันก็เพิ่มความสุขใช่ปะ เพิ่มความสุขเป็นหลายเท่าอะไรที่มันเป็นความเศร้าความโศมันก็ลดลงเคยสังเกตไหมว่าทุกขั้นที่ไปทำบุญเนี่ยเวลาพระยถา,าสภีให้พรเพรสี่ประการอายุวันนะสุขพะพละให้โยมีอายุมีวันนะมีสุขะพละเนี่ยภาษาบาลีเขาว่ายังไง เรามักจะได้ยินตอนท้ายเวลาพระท่านบอกอายุวันโนสุข,ขังพระหลังเราก็สาธุแต่ไม่ได้บอกว่าทำไมถึงจะมีอายุมีวันณนะมีสุขามีพระทำอะไรมันจะมีประโยคภาษาบาลีว่าอภพิวาทานะสีลิสานิจจัง ว,จจวุธาปัจจายิโนจัตตาโรโธธรรมวัฒนติอายุวันโนสุข,ขังพระหลังแสดงว่าต้องทำอะไรก่อนหน้านั้นมันจึงถึงจะมีอายุวันณะสุขพะหลังเราเอาแต่ผลนะขออายุยืนมีวันนะผิวพรรณผ่องใสมีสุข,ขะความสุข แล้วก็มีพละมีกำลังสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์สิ่งที่จะต้องมาวิเคราะห์กันว่าทํำยังไงถึงจะมีอายุวันนาสุขภพละก็อยู่ในว่าธรรมะสี่ประการที่ว่ามาเนี่ยจ,จัดตาโรธรรมะจะมีแก่ผู้อภพิวาธนสีริสัมีปกติอ่อนน้อมกราบไหว้บูชาวุธ,ธาประจาย,ยิโน อ่อนน้อมต่อผู้อาวุโสถามว่าแค่นี้หรือมีอายุวันนสุขาเนี่ยพระก็เลยไม่ค่อยเทศกันนะมันคืออะไรจริงๆท่านหมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวความสัมพันธ์ที่ดีในหมู่คณะไม่ใช่โยนินโสมวนาสิกาละ เป็นการปฏิบัติปฏิสัมพันธ์อินเตอร์เรชันระหว่างกันและกันที่มีความอ่อนน้อมมีความเคารพมีความเอือ้อเฟื้อมีความละมุนละไมกลมกล่อม,ลมแล้วจะทำให้อายุยืนถ้าในบ้านใดพ่อแม่ลูกทะเลาะก,กันตีกันเดี๋ยวความดันขึ้นโลกเ,เส้นโลหิตในสมองแตกไปไม่รอด ในที่ทำงานใดในวัดใดเครียดลูกวัดเ้าววาดกัน,นไม่นายก็ได้เผาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งวันนะสุขภพะละมันก็แบบเดียวกันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มันไม่ได้มาอลอยๆถ้าอยากมีความสุขก็ขอให้ความ ก็คืออยู่ในบ้านในครอบครัวสามีภรรยาลูกเจ้าพ่อแม่ดีกันในวัดก็เช่นเดียวกันในมหาวิทยาลัยก็เช่นเดียวกันถ้ามีความขัดแย้งกันอายุก็คงไม่ค่อยยืนเครียดเดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอเดี๋ยวก็ต้องไปสารพัด ฉะนั้นถ้าทำให้เกิดความสบายใจลูกหลานดีกันแบ่งเบาภาระพ่อแม่ไม่ใช่มาแย่งมรดกตั้งแต่ยังไม่ตายพ่อแม่ก็อายุยืนลูกวัดก็ส่งเสริมช่วยงานจเจ้าอาวาสม,มหาวิทยาลัยก็ช่วยงานอธิการบดีมันจะมีความสุขนะ มีงานวิจัยในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นงานวิจัยที่นานเกือบร้อยปีเขาทำต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี1938ปีนี้ 2000, 2023นะคิดดูเลยเกือบร้อยปีเขาศึกษานักศึกษาปีสองของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดรุ่นนั้นน่ย เรียนจบไปแล้วไปทำงานอะไรมีความสุขดีไหมอายุยืนขนาดไหนตายไปแล้วก็มีเขายังตามสัมภาษณ์ทุกปีเหลืออายุเก้าสิบอยู่ไม่กี่คนแล้วเขาก็ไปดูว่าไอ้คนที่มันอายุยืนมันเพราะอะไรเขาบอกว่าคนที่อายุยืนเนี่ย ไม่ใช่มาจากยีนหรือพันธุก,กรรมดูไปดูมาแล้วมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่คนคนนั้นมีต่อครอบครัวมีต่อที่ทำงานมีต่อคู่ครองมีต่อสังคมถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ดีงามก็แล้วกันนะที่ทำให้เกิดความสุขเนี่ยคนอายุยืนแล้วถ้าเขาโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนไม่มีการนามิตรไม่มีคนที่จะปรับทุกข์เขาเรียกว่าว้าเวนั่นแหละไอ้โลลิเนสแหละทำให้อายุสั้นอยู่คนเดียวอายุสั้น ไม่ได้คุยกับใครไม่ได้ปรับทุกขที่เห็นชัดที่สุดเนี่ยโลกที่น่ากลัวที่สุดก็คือโควิดเนี่ยเพราะอะไรมันไม่ได้หลายแรงที่จะฆ่าคนทันทีแต่มันหลายแรงตรงที่เขาเอาไปเก็บตัวนะตายโดยไม่ทันได้เห็นหน้าญาติเลยนะตอนแรกๆนะมันน่ากลัวไหมล่ะ ลากันไปโรงพยาบาลเยี่ยมก็ไม่ได้โรคอะไรมันโหดร้ายอย่างนี้โรคเนี้ยกลัวไหมล่ะกลัวที่จะต้องแยกไปป่วยคนเดียวไปนอนคว่ำหน้าสูบไอออกซิเจนอยู่นะตายดีกว่าเพราะมันไม่มีใจที่จะสู้แต่ถ้าป่วยโรคอื่นนอนติดเตียงเป็นปีสองปีสามปีลูกก็มาค้ำมือจับมือสู้สู้ อยู่ในเรื่องงานกำลังใจใช่ไหมล่ะอายุมันอยู่ที่อายุยืมันอยู่ที่ความสัมพันธ์ที่กำลังใจที่การดูแลแต่ถ้าลองต้องไปโดดเดี่ยวเดียวดายต้องไป,ไปเผชิญหน้ากับโควิดลำพังเนะี่ยไปหมดไม่รู้จะอยู่ทำไมตายดีวยกว่า ขนาดตอนนั้นใหม่ๆเนี่ยเผายังยืนอยู่ไกลๆใช่ไหมพระก็เลยไม่ได้สวดอะไรเลยอโอ้กอะไรเนี่ยมันมันชอบกลน,นมันบอกถึงอะไรขาดความสัมพันธ์ที่อบอุ่นที่ดีงามขาดกกลยามิตรทำให้คนอายุสั้งในงานศึกษาเขา และที่ทำให้อยุยืนก็คือการมิตรที่มีลักษณะมิตรแท้ที่พระเจ้าตรัสไว้เรียกว่าสมานะสุขสมานะทุกขะสมานะเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์สุขขาทุกขโขเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ถ้าท่านมีเพื่อนร่วมสุขร่มทุกข์ซึ่งมีลักษณะสี่ประการหนึ่งคุยหามัสสะ อาจิตคติบอกความลับแก่เพื่อนคนนั้นได้ไม่กลัวว่ามันจะเอาไปขายเนี่ยเรื่องเพื่ๆเราก็ระบายได้นะไม่ต้องไปพูดใส่ตุ่มมือสองคุยหมัสะปริคุยหติไอ้เพื่อนคนนั้นมันก็เก็บความลับของเราได้ จะเป็นคู่พร้อมจะเป็นเพื่อนมีไม่ต้องมากหรอกแต่ให้เป็นเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์มีสองข้อละข้อที่สามอาปทาสุณปริจชติไม่ทอดทิ้งกระดัยามมีภัยไม่ใช่จงมือกันข้ามสนนโอ้ดีกันกันรักกเพพอรถบรรทุกมาวิ่งนิบแนบไปเลล้วพอเราโดนทับอยู่คนเดียวมันแทนที้มันจะดึงเราไปด้วยมันก็ไม่ดึง่ย ไม่ทอดทิ้งกันยามมีภัยและสุดท้ายชีวิตังปิดสัอาัถายะปริจจต่างโหติแม้ชีวิตก็สลัดได้เพื่อเพื่อนที่เราเรียกว่าเพื่อนตายเนี่ยว่าจากตรงนีน้ถ้าใครมีอะไรอย่างนี้เนี่ยอายุยืนไม่ทอดทิ้งกันในยามมีภัยแต่ไอโควิดมันทำให้ต้องทิ้งกันมันน่ากลัว ชีวิตเรากว่าจะมาถึงวันนี้มันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโรคภัยไข้เจ็บท่านจะคุณเวลาป่วยไม่รู้เป็นเหตุอะไรเนี่ยเพื่อนรุมกันช่วยนะไปเข้าทรงก็เอาแล้วก็ได้โรงพยาบาลวิชัยยุทธ์เอาหมอมารุมกันหากันคนเราถ้า ถ้ามันมีมิตรแท้มีคนที่มีน้ําใจเนี่ยป่วยหนักยังไงมันก็ช่วยกันในยามมีภัยมันก็ช่วยกันเพราะฉะนั้น <c oughs> ที่ท่านเป็นศูนย์รวมใจเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารเนี่ย <c oughs> ก็ตรงนี้แหละเพราะท่านมีมิตรแท้มีคนที่ช่วยเหลือท่านทํางานการบริหารต่างๆก็ประสบความสาเร็จแม้แต่การพัฒนาวัดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยุก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาถวายกําลังใจท่านได้แสดงออกซึ่งน้ำใจให้ปรากฏในทั้งฝ่ายบรรณชิตและก็อหัีจึงเป็นที่น่าอนุโมทนาจึงขอทุกท่านได้พร้อมใจกัน <c oughs> อ้างคุณภารีรัตนไตรและบุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญร่วมกันในวันนี้จงบารวมกัน เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้ท่านยขุนพระเทพปราเมธีประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองงอกงา,ามไั่บูลยิ่งยิ่งข,ขึ้นไปในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาจสามารถในการปฏิบัติศาสนกิจเป็นประโยชน์ไพศสารแก่พุทธบริษัทแก่มหาวิาลแก่วัดและคณะสงฆ์ น,นตราบนานเท่านานเทิน